มันจะมีอุปกรณ์อยู่สองตัวในการตัดเอ้ยดัดท่อนะครับ ก็คือสปริงดัดท่อ สปริงดัดท่อเนี่ย มันใช้กับงานที่แคบๆแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยตัวสปริงดัดท่อเนี่ยมันจะไปอยู่ตัวด้านในของคอยล์เย็นหลังคอยล์เย็นเห็นป่ะตอนที่พี่ติดตั้งอ่ะมันจะคาไว้อยู่ที่ตัวเครื่องคอยล์เย็นเลย นะครับ เวลาเราติดตั้งเนี่ยเราต้อง ดัดมันออกมาเห็นป่ะหลังกำแพงบ้างอะไรเงี้ยคือตรงนี้มันจะค้างไว้เลยนะครับ แล้วก็จะติดมากับเครื่องเลย ทีนี้ วิธีการดัดของตัวสปริงเนี่ย ตัวสปริงเนี่ย มันก็จะมีขนาดอยู่ นะครับ ถ้าใครไม่ไม่เห็นเดี๋ยวไปลองไปดูในเฟซก็มี ถ้าเราใช้ท่อสามหุนตัวสปริงก็จะขนาดสามหุนใส่เข้าไปเลย นะครับสี่หุนห้าหุน วิธีการก็คือ เอาสปริงเอาท่อใส่เข้าไปแล้วก็ ดัดแค่นั้นเองนะครับ แต่มุมองศาเนี่ยอาจจะไม่ได้ฉากหรือไม่ได้มุมเท่าไหร่ ใช้กับที่แคบๆ
ระยะละอาจารย์
ระยะหมายถึงว่า
ต้องการดัดโครงนี้ที่ระยะเท่าไหร่ถ้าเกิดเป็นสปริงย้อน
มัน มันก็กะไงใช้กะ
อ๋อใช้กายอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช้กะไง อืมไม่ได้ครับ มันจะเป็นแบบนั้น ว่ามันก็จะใกล้เคียงอะแค่อย่างเงี้ย อืม ทีนี้ ถ้าจะให้เป๊ะต้องใช้ตัว bender bender ดัดท่อนะครับ bender ดัดท่อเนี่ย มันก็จะมีขนาดของตัว bender อยู่ นะครับ ตัวนี้สามทับแปด ตัวร่องตัวนี้ก็คือพอดีเลยสามทับแปดก็คือสามหุน นะครับ ทีนี้ตัว bender เนี่ยมันก็จะมี มุมองศาให้ดัดก็คือศูนย์ สี่ ห้า เก้า สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับ ทีนี้เราอยากดัดมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ย มุมที่แคบที่สุดก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของ ตัว bender จากศูนย์มามุมหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย ตัวนี้มุมแคบที่สุดก็คือห้าเซน นะครับ เดี๋ยวผมจะเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้ เดี๋ยวนะ
ห้าเซนนี่คือแกนกลางหรือผิวผิวอาจารย์
เนี่ยจากแกนกลางถึงแกนกลางไงกลางท่อถึงกึ่งกลางท่อ
อ๋อกลางท่อกลางท่อ
เห็นไหมห้าเซน ได้แค่นั้นแคบสุด เนี่ยวิธีการวัดวัดจากกึ่งกลางท่อถึงกึ่งกลางท่อ ส่วนตำแหน่งที่เรา จะโค้งหรือว่าตำแหน่งที่เราจะดัดนะครับตำแหน่ง mark ต่างๆเนี่ยมันก็จะมี mark ศูนย์ สี่ห้า mark R แล้วก็ mark L อ่าต่างกันตรงไหนเดี๋ยวมาดูนะครับ ทีนี้ เราเริ่มจากตำแหน่ง mark L ก่อนตำแหน่ง mark L นะครับตำแหน่ง mark L ก็คือ เราให้ ระยะเราวัดจาก ทางนี้นะครับจากซ้ายไปขวา ปลายท่อเนี่ยอยู่ทางนี้ นะอืม ปลายท่อทางนี้จากซ้ายไปขวานะครับ ปลายท่ออยู่ทางซ้ายมือ เราจะให้ mark ที่ตำแหน่ง L ก่อน mark ที่ตำแหน่ง L เนี่ยนะครับ วัดระยะจากตรงนี้ที่เราจะเลี้ยวเนี่ยกลางท่อเนี่ย ถ้าเรา mark ตำแหน่ง L เนี่ย จุดที่เราเลี้ยวเนี่ย หรือว่าจุดที่เรา mark จะอยู่กึ่งกลางท่อพอดี จะอยู่กึ่งกลางท่อพอดีนะครับ อ่ะผมลองทำให้ดู สมมุติว่าผมทำตามแบบนี้นะครับ อันนี้คือแบบ วัดจากนี่นะครับ มาถึงนี่กลางท่อหกเซน
เกือบอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่านี่เห็นไหมครับผมวัดจากซ้ายไปขวา จุดนี้ที่ผมจะโค้งตัวนี้นะครับ วิธีการก็คือเราเอาท่อนะครับสอดเข้าไปตรงนี้ แล้วนะครับกำหนดให้ตำแหน่งศูนย์เนี่ยตรงกันตำแหน่งศูนย์ตรงกันเห็นไหมตำแหน่งศูนย์ตรงศูนย์ตำแหน่งที่เราจะโค้งก็คือตำแหน่ง mark ให้ตรงกับตำแหน่ง L เสร็จแล้วมุมก็คือเราจะดัดมุมเก้าสิบใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้นะตรงกันนะเห็นปะแค่อย่างนี้นะศูนย์ตรงศูนย์ L ตรง mark เสร็จแล้วก็ดัดมือซ้ายให้อยู่กับที่อย่าให้ท่อขยับนะครับอย่าให้ท่อขยับ แล้วก็ดัดให้ตำแหน่งศูนย์เนี่ยมาที่มุมเก้าสิบองศานะครับก็จะได้รูปนี้เห็นไหมตัวโค้งเนี่ยหรือว่าจุดที่เรา mark ก็จะอยู่กึ่งกลางตัวตำแหน่งเลี้ยวพอดีตำแหน่งนี้พอดี
อาจารย์แล้วถ้าดัดแล้วมันย่นย่นอาจารย์ย่นย่นตรงวงในอาจารย์
อันนี้คือ ย่นเกิดจากท่อมันบาง ถ้าท่อพี่หนาเนี่ย เดี๋ยวผมจะดัดตัวนี้ให้ดู นี่อันนี้ท่อหนาหน่อยท่อหนาหน่อย สมมุติว่า อ่ะ อันนี้ต่อ อันนี้คือ mark ที่ตำแหน่ง L เนาะ อันนี้คือปกติ เดี๋ยวดูท่อถ้าเป็นท่อหนานะ เป็นท่อหนา
คือส่วนใหญ่ถ้าเป็นท่อบางมันก็จะย่น
ย่น มันจะย่นโดยปกติ
โดยปกติอยู่แล้ว
เพราะว่ามันบาง ทีนี้ แต่มันจะไม่บี้ไง ถ้าบี้เนี่ยไม่ได้แล้ว แสดงว่าที่มีการขยับท่อนะครับ อันนี้มันไม่ อันนี้มันหลวมไปนิดนึง อันนี้น่าจะสองครึ่ง ทีนี้ผม mark ตรงนี้นะ ตรงนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ
หกเซนเหมือนกันนะ อันนี้ดูนะหกเซน อันนี้หกเซนนะ แต่ผมเปลี่ยนจุด เปลี่ยนจุด ผมเอาตำแหน่งศูนย์ตรงศูนย์ ตำแหน่ง mark ให้ตรงศูนย์พอดีเลย ดูนะ ตำแหน่งศูนย์ตรงศูนย์นะ แล้วก็ตำแหน่ง mark ให้ตรงกับศูนย์เลย มันจะเป็นไงครับ เดี๋ยวโค้งได้ไหมน่าจะได้ ระยะที่ได้ก็คือตัว ตัวนี้นะครับ จุด mark เนี่ยมันจะเริ่มก่อนถึงตำแหน่งโค้งตำแหน่งเลี้ยว เห็นไหม อืม เนี่ย เนี่ยเลยตำแหน่งนี้เนี่ยที่ผมปาปาไว้เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือ mark ศูนย์ อืมแต่ส่วนมากเราจะ mark อะไร mark L
แล้วแล้วถ้าถ้าจักรยานวัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้มันจะมันจะเป็นเท่าไหร่
ตรงนี้ไม่ได้อะ
ไม่ถึงแกนกลางอ่ะถึงแกนวัดจากตรงนี้ถึงแกนกลางตรงนี้มันจะกี่เซนอาจารย์
อ๋อถึงแค่นี้คืออันนี้ไง อ๋อแต่มันจะไม่เป็นเนี่ยมันประมาณนี้แหละหกเซนเนี่ย ก็คือได้ได้มุมเนี้ย เนี่ยถึงแกนกลาง เห็นไหม เนี่ยประมาณประมาณ
ครับ
เนี่ยมันก็คือแกนกลางนี่แหละที่พี่บอก
ครับแล้วถ้าเกิดวัดศูนย์อาจารย์
เห็นไหม วัดศูนย์ก็คือจะได้ได้ได้อันนี้ไง เนี่ยจากเนี้ยถึงเนี้ยหกเซน
แล้วแล้วถ้ารวมกับตรงนี้ด้วยอาจารย์อาจารย์เท่าไหร่ เนี่ย
รวมกับตรงนี้ก็คือตรงนี้ไง ศูนย์มามา L เนี่ย ประมาณสองเซนครึ่ง เนี่ย แต่นี้คือคืออยู่กับท่อประมาณสองเซนครึ่งเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมาเนี่ย ก็คือจากนี้แหละจากศูนย์มา L เนี่ย ว่าเราเลื่อนมาแต่ถ้าเราจะเอาก่อนโค้งก็คือให้ mark ศูนย์ จะพอดีโค้งก็คือ mark L อืม อ่ะผมลืมบอกพี่เห็นไหมท่อหนา ไม่มีรอยเลย ไม่ย่น อืม แต่ท่อหนาก็จะดีอย่างเงี้ยแหละ แต่ของเราเอาไว้เรียน เอาไว้เรียนนะครับแต่เวลาพี่ติดตั้งจริงเนี่ยแอร์ที่ให้ให้แถมท่อมาเนี่ยมันจะเป็นท่อหนา ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด แล้ว นะครับที่ดัดแล้วเนี่ยมันก็จะสวยอย่างนี้แหละอืม ก็จะเรียบ